ผมก็เลยอยากจะช่วงสัปดาห์นี้ ผมขอ สตรีมถึงสตรีมตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสาม แล้วก็ลากยาวจนถึง สองทุ่มครึ่ง นะครับ ช่วงนั้น แล้วก็คือพักเลยแต่ว่าเล่นแต่ว่าคุย DC หรืออะไรปกตินะครับ แต่แค่ขอ พักตอนช่วงนั้นก่อน คือถ้าไม่พักก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะได้เล่นต่อหรือไม่ โอเคผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมไม่อยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม กับ TK Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โปงไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โปงสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลยเตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลยตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยา บาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหาย ลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้ากระจอกขมับทั้งหัวมึง
ไข่โป้ง Stomping on your forehead, you heard?
โล่งไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้ากระจอกขมับทั้งหัวมึง
What?
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักคนกันด้วยผมก็ได้รับสู่ RickJuststar เช่นเคยนะผมอยู่ใน StoryRick นะครับผมวันนี้มีเข้าไปข่าวสารอะไร วันนี้ผมอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นประกาศผมแล้วนะว่าคือ ทำไมผมถึง ทำไมผมถึงประกาศใน DC อย่างนั้นทำไมผมประกาศอย่างนั้น ก็เนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อวานผมโดนเอาง่ายๆผมโดนลำ OC เอาง่ายลำอย่างหนัก นะครับ ผมก็เลยอยากจะช่วงสัปดาห์นี้ ผมขอ สตรีมตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสาม แล้วก็ลากยาวจนถึง สองทุ่มครึ่ง นะครับ ช่วงนั้น แล้วก็คือพักเลยแต่ว่าเล่นแต่ว่าคุย DC หรืออะไรปกตินะครับ แต่แค่ขอ พักตอนช่วงนั้นก่อน คือถ้าไม่พักก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะได้เล่นต่อหรือไม่ ครับ โดนลำอย่างหนัก นะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ผมขอเล่นประมาณช่วงเวลานี้ก่อน นะครับ พอสถานการณ์มันเริ่มปรับกลับมาปกติหรืออะไรแล้ว ผมก็จะกลับมาเหมือนเดิมให้ท่านผู้ชมได้สตรีมแต่ขอแค่ ช่วงเวลานี้ อยากจะ เล่นเวลานี้ก่อน เพราะว่าเมื่อวานก็โดนอย่างหนักเลย นะครับ หนักจนที่ว่าคือมันโดนอ่ะ ใช่ว่ามันก็โดนนะครับ คือ ผมแค่อยากจะเอาง่ายๆแบบ save ตัวเองไว้ก่อนนะผมต้อง save ตัวเองไว้นะ save ตัวเอง ผมไม่อยากจะเนี่ย ไม่อยากจะต่อ ถ้าต่อไปคือผมไม่รู้ว่าเมื่อพรุ่งนี้ผมจะได้เล่นต่อไหม คือช่วงสัปดาห์นี้ผมขอ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับผมเล่นประมาณ สองทุ่มครึ่ง พอ นะครับ แต่ว่าถ้าคุยดิสหรืออะไรก็ปกติผมจะคุยผมก็อยู่ปกติเพราะผมโทรในโทรศัพท์แต่ว่าเขาเห็น ว่าเล่นคอมเขาถึงจะรำ นะครับ ก็ นั่นแหละครับผม ก็มีเรื่องจะมาบอกแค่นี้นะครับผมสำหรับ อัปเดตข่าวสารเรื่องแค่นี้ นะ ก็ไว้เจอกันนะครับผม